สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงของชาวราศีสิงห์กันนะคะสำหรับช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาถึง หนึ่ง ตุลาปี หกแปด นี้ค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูกันว่าภาพรวมชีวิตในด้านต่างๆ เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มกันที่เรื่องงานก่อนเลยไหมคะ เหมือนว่าช่วงนี้เอ่อชาวสิงห์จะมีโอกาสได้โชว์ความเป็นผู้นำนะ
ใช่ครับ จังหวะดีเลย โดยเฉพาะงานที่ต้องแบบสื่อสารเยอะๆ หรือต้อง present อะไรแบบนี้
อ่าเหมือนเหมือนมีแววเรื่องโปรโมชั่นหรือตำแหน่งงานด้วยใช่ไหมคะ
มีเกณฑ์ครับ คือโอกาสตรงนี้มันมาจากการกล้าแสดงออก กล้าที่จะเด่นออกมานะครับ
อืม การเป็นที่จับตามองนี่เองที่อาจจะพาไปสู่ความก้าวหน้าได้
ถูกต้องครับ การโดดเด่นนี่แหละครับ เป็นเหมือนบันไดเลย
แล้วพอต้องเด่นต้องเป็นที่รู้จัก การเงินเป็นไงบ้างคะ เห็นว่ามีรายได้เข้ามานะจากความสามารถพิเศษหรือชื่อเสียง
ครับ รายรับมีเข้ามาจากตรงนั้นจริง ๆ แต่
แต่
แต่มันก็มีแนวโน้มต้องจ่ายออกไปเหมือนกันครับ คือจ่ายเพื่อดูแลภาพลักษณ์ตัวเองนี่แหละ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนรายรับมาพร้อมรายจ่ายเพื่อรักษาหน้าตา หรือให้ดูดีอยู่เสมอ
ใช่ครับ มันเป็นความสมดุลที่น่าคิดนะ คือต้องลงทุนเพื่อให้ตัวเองดูดี เพื่อรักษาโอกาส หรือต่อยอดความสำเร็จจากงาน
อืม ก็สมเหตุสมผลนะคะ แต่มันก็ต้องระวังเหมือนกันเนอะ อาจจะจ่ายเพลินไปได้
แน่นอนครับ จุดนี้ต้องบริหารดีๆ ไม่นั้นจากส่งเสริมอาจกลายเป็นภาระได้
ค่ะ แล้วเรื่องหัวใจล่ะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดูโรแมนติกเป็นพิเศษล่ะคะ
ครับผม ดูเหมือนชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะเอ่อต้องการการยอมรับ ต้องการคำชื่นชมจากคนรักมากหน่อย
อ่า เป็น feel แบบอยากให้คนรักเห็นคุณค่า หรือภูมิใจในตัวเราอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ คือความต้องการการยอมรับตรงเนี้ยก็น่าสนใจนะ มันอาจจะเชื่อมโยงกับความมั่นใจที่ได้จากงาน หรืออาจจะ
หรืออาจจะ
อาจจะกำลังหาความมั่นคงทางอารมณ์จากคนใกล้ชิด ท่ามกลางความสนใจจากข้างนอกที่มากขึ้นก็ได้ครับ เหมือนเป็นการ confirm จากคนสำคัญนะครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วเรื่องโชคลาภล่ะคะ มีเกณฑ์มาทางไหนเป็นพิเศษไหม
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยชี้ว่าโชคลาภมักจะผูกกับเรื่องงาน หรือการออกไปเจอคนเยอะๆ การปรากฏตัวในที่สาธารณะ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ลอยมาเฉย
ไม่ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกับกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้ว โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่รู้จัก หรือได้แสดงความสามารถออกมา
ๆ ซึ่งก็วนกลับมาที่ธีมเดิมเลยคือเรื่องความโดดเด่นการเป็นที่สนใจ
ใช่เลยครับ ตอกย้ำเรื่องนั้นเลย
แต่ก็มีคำเตือนมาด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องความภูมิใจในตัวเองที่อาจจะมากเกินไป อันนี้ต้องระวังยังไงบ้างคะ
ครับ ความภูมิใจในตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นแรงผลักดันชั้นเยี่ยมเลย แต่
แต่ถ้ามันเยอะไป
ใช่ครับ ถ้ามันล้นเกินไป โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ต้องโชว์ภาวะผู้นำหรือทำงานกับคนอื่นๆ เนี่ยเอ่อมันอาจจะทำให้เรา
เผลอมองข้ามคนอื่นไป
ประมาณนั้นครับ หรืออาจจะฟังความคิดเห็นคนอื่นน้อยลง ดูแข็งกระด้างไปในสายตาคนรอบข้าง
อืม ซึ่งอาจจะกระทบความสัมพันธ์หรือการทำงานเป็นทีมได้
ถูกต้องครับ ต้องหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างความมั่นใจในตัวเองกับการเปิดใจรับฟังคนอื่นๆด้วย
สีมงคลอะไรแบบนี้
อ๋อ มีครับ มีข้อมูลเสริมมาด้วย
อย่างเลขมงคลนี่คือ หนึ่ง กับ ห้า นะคะ ส่วนเลขนำโชคสำหรับเสี่ยงทายก็มี หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ห้า
ครับผม
ทิศมงคลคือทิศใต้ ส่วนคนที่จะนำโชคมาให้อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่ง หรือคนในแวดวงสังคมที่เราไปเจอ
ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องการปรากฏตัวในที่สาธารณะเมื่อกี้นะครับ
จริงด้วยค่ะ ส่วนสีมงคลคือสีทองหรือสีส้มทอง ก็ดูเข้ากับธีมความเจิดจรัสความเป็นผู้นำดีนะคะ
ครับผม ดูส่งเสริมกันดี
แล้วก็มีแนะนำวันสำหรับซื้อสลากด้วยสำหรับคนที่สนใจ คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หกสิบแปด นะคะ ตรงกับขึ้น หก ค่ำพอดี
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมเฉพาะจากแหล่งที่เราดูกันในสัปดาห์นี้นะครับ
แน่นอนค่ะ เป็นแนวทางเฉยๆ
ครับผม
งั้นสรุปภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้ ก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสจริง ๆ นะคะ ได้เฉิดฉายได้แสดงฝีมือ
ใช่ครับ มีจังหวะดีๆ เข้ามาเยอะ
การเงินก็ดีตามชื่อเสียง แต่ก็ต้องบริหารรายจ่ายเรื่องภาพลักษณ์ให้สมดุล แล้วก็ต้องระวังเรื่องความภูมิใจในตัวเองไม่ให้มากเกินไป
ถูกต้องเลยครับ ต้องคุมตรงนี้ให้อยู่
งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีสิงห์ในวีคนี้ก็น่าจะเป็น
ครับ
จะใช้ประโยชน์จากสปอตไลท์ที่ส่องมานี้ให้เต็มที่ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินได้ยังไง โดยที่ไม่ให้ความมั่นใจกลายเป็นเอ่อดาบสองคมกลับมาทำร้ายตัวเอง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การหาจุดสมดุลระหว่างความกล้าแสดงออก กับการเปิดใจรับฟังคนอื่นนี่แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆสำหรับสัปดาห์นี้ของชาวราศีสิงห์ครับ